สวัสดีเพื่อนๆ SPECPHONE ที วีทุกคนนะคะ วันนี้มาอยู่กับแอมอีกแล้ว แล้วก็บรรยากาศข้างหลังแบบชุลมุนไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยพาเพื่อนมาอยู่ที่งานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่จากทาง Huawei นั่นเองพี่คะ น้องก็อยู่ตรงนี้
อ๋อโทษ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 
<laughs> ตรงนั้นเป็นเพตตี้ อันนี้เป็นน้องเองนะคะ
โอเคโอเค
ก็โทรศัพท์ที่เปิดตัวในวันนี้นะคะ เป็น Huawei ในรุ่น วาย เก้า ปี สองพันสิบแปด ซึ่งต้องบอกว่าไม่เคยมีมาก่อนด้วยแล้ว Smartphone รุ่นนี้ทำราคาออกมาได้ดีมาก คุณพระนี่วิปลาสกันไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่าทำราคาออกมาเพียงแค่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็สเปคเนี่ยจัดเต็มแน่นอนนะคะ แอบถืออยู่ในมือแล้วด้วย เดี๋ยวยังไงวันนี้นะคะ เรามาลองพรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ นี่เข้ามาดูที่ตัวเครื่องพร้อมๆกันเลยนะคะ ก็กล้องก็จะหายไปจากแอบตลอดเลย <laughs> กล้องก็จะไปโฟกัสที่พิตตี้ตลอดนะคะเพราะว่าเราสวยไม่พอ
มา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 ดูเครื่องดูเครื่อง
โอเค ดูเครื่องดีกว่านะคะ
ทำงานทำงาน
ตัวนี้เป็นหน้าจอ
อ่ะ
FullView Display ด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าราคาเนี่ยจะไม่ได้แพง แต่ว่า Huawei เนี่ยจัดเต็มใส่มาให้เลยนะคะ ขนาดหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดเก้าสาม นิ้วนะคะ เห็นไหมว่าจอเนี่ยไม่มีขอบ แล้วก็พื้นที่ของหน้าจอค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ใหญ่เลยนะคะ เครื่องนี้รองรับการสแกนใบหน้าด้วยนะคะ ต่อไปแล้วก็นี่สแกนติดทันที หรือว่าไม่ชอบสแกนหน้าสแกนนิ้วด้านหลังตัวเครื่องก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่สำหรับสเปคของเครื่องนี้ก็ดีเช่นเดียวกันเลยนะคะ สเปคของเครื่องนี้มาพร้อมชิปนะคะ Kirin หกห้าเก้า นะคะ แรมสาม รอม สามสิบสอง นะคะ เห็นบางๆอย่างนี้พี่จะแบตอึดนะคะ ตัวเครื่องบางมาก แต่ว่าให้แบตมาสูงถึง สี่พัน มิลลิแอมป์เลยทีเดียวนะคะ เป็นไงดีไซน์ข้างนอก แต่ว่าไฮไลท์ที่ชอบนะคะ ก็คือตัวกล้องนะคะ Huawei เคยทำมาแล้วแหละ กล้องที่เป็นแบบ สี่ ตัวใช่ไหมคะ รุ่นนี้ก็ใส่มาให้แต่ราคาถูกมากนะคะ ราคาแบบ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ ให้กล้อง สี่ ตัว เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้อย่างตัว Huawei Nova สอง ไอ เลยเนาะ กล้องหน้านะคะ ตัวนี้มีการเปลี่ยนกล้องหน้าให้แบบความละเอียดของกล้องหน้าชัดเยอะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็น สิบหก ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่งเป็น สอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหลัง สอง ตัวเช่นเดียวกันนะคะ เป็น สิบสาม ล้านพิกเซล กับ สอง ล้านพิกเซล นั่นเองเนาะ โหมดการใช้งานนะคะ รับรองว่าครบแน่นอน สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือกล้องหน้านั่นเองนะคะ เมื่อกี้แอบไปเล่นมาแล้ว นี่เดี๋ยวเราจะลองเล่นให้เพื่อนทุกคนได้ดูนะคะ ตัว เอ อาร์ Lens เนี่ย โอ้โห พิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าทำให้การถ่ายรูปมันสนุกกว่าเดิมอีก ดูสิ นี่ อยู่ๆเราแบบตื่นมาก็แบบเอออยากจะแบ๊วอะไรแบบนี้นะคะ เราก็เข้ามาเล่นได้เลยนะคะ นี่เป็นฟีเจอร์
มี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 กระต่ายบ้างกระต่าย
มีกระต่ายแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้กระต่ายอยู่ไหน
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ กดที่เอฟเฟกต์อ่ะ
นี่นี่
อ่านั่นน่ะ
นี่นะ
เต้นได้อีก
อยู่ๆฟันก็งอกขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย น่ารักมากนะคะ ชอบมากมิกกี้เมาส์เนี่ยโอ้โหน่ารักดูแบบเข้ากับหน้าของเราจริงๆเลย <laughs> ไม่ใช่เนาะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากตัวแบบเอ้ยเป็น เอ อาร์ Camera เมื่อกี้นี้ที่ให้มาเนี่ย ตัวกล้อง Huawei เนี่ยในโหมด Beauty อะไรแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่ก็กลายเป็น
อ้าวพี่ก็ต้อง
มันมัน detect ได้ด้วยนะ
อ๋อใช่ใช่นี่ไงนี่ไงนี่ไงเขาพยายามจะจับ
นี่ไงนี่ไง
<laughs> อยู่ๆก็เป็นมิกกี้เมาส์ขึ้นมาซะอย่างนั้นเนาะเออนอกจากนอกจากตัวกล้องที่เราเล่นกันไปเมื่อกี้แล้วยังมีพวกโหมด beauty อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะซึ่งเขาทำให้ผู้ชายเนี่ยถ้าถ่ายรูปคู่กันแอบถ่ายรูปคู่กับพี่จาพี่จาคงไม่อยากจะหน้าหวานแบบสวยฟิงวิงว้าวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาสามารถแบบเลือกได้ด้วยว่าแบบอุ๊ยผู้หญิงแต่งเยอะเท่าไหร่ผู้ชายควรจะ beauty ประมาณไหนนะคะอันนี้ก็เป็นลูกเล่นที่ใส่เข้ามาในตัวกล้องนั่นเองเนาะแล้วก็
ละลายหลังได้ไหมละลายหลังด้วย
ตัวนี้ละลายได้อยู่แล้วนะคะ ทั้งตัวกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเองทำได้เนี่ยกล้องหน้าเรากลับมาที่โหมด photo ปกติก่อนนี่ เราก็สามารถเลือกได้เลยใช่เป็น
Portrait มี portrait มาให้
Portrait Mode ปรับการตั้งค่าต่างๆได้นะคะโหมด Beauty ก็ปรับได้เช่นเดียวกันตอนนี้หน้าพี่จาเนี่ยจะ Beauty อยู่ในระดับที่ สูงสุด <laughs> ก็จะประมาณนี้นั่นเองเนาะส่วนตัวกล้องหลังเนี่ยก็เป็นกล้องสองตัวนะคะ ก็เลยสามารถทำได้เช่นเดียวกันในเรื่องของการแบบเออละลายหลังทำได้ไหมเป็น wide aperture แบบรุ่นอื่นๆแบบในตัวท็อปๆที่เราเคยเห็นกันในรุ่น Mate รุ่น P ทั้งหลายนะคะ วาย เก้า ทำได้เช่นเดียวกันเลยเนี่ยเราก็สามารถเลือกแล้วก็มา refocus ที่หลังก็ได้ด้วยถ้าเกิดว่าจุดที่เบลอร์มันไม่ถูกใจอะไรแบบนี้เนาะมีโหมดที่เป็น portrait กล้องหลังอ่ะมีให้เช่นเดียวกัน อันนี้คือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ ก็คือเป็น moving picture อันนี้เหมือนกับว่าเราถ่ายวิดีโอสักแบบสองวิในการถ่ายภาพแล้วก็ส่งให้เพื่อนแบบเอาไปกวนเพื่อนอะไรเงี้ยหรือว่าเราจะแบบอ๋อเจ้าหันไปอย่างเงี้ยแล้วส่งไปหาเพื่อนวันนี้เราทำไมสนุกขนาดนี้เนี่ย อันนี้อยากให้ดูตัวเครื่องอีกรอบนึงเป็นน้ำจิ้มก่อนที่เราจะแบบไปรีวิวเต็มๆนะคะ เครื่องมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันสีทองแบบที่แอมถืออยู่ สีน้ำเงินแล้วก็สีดำนะคะ สามารถ pre-order ได้แล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบหก มีนาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ pre-order โดยการวางมัดจำลงมา หนึ่งพัน นะคะ จะได้เป็น body fat scale ด้วยก็เอาไปชั่งน้ำหนักแล้วก็วัด body fat ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไป pre-order มาแล้วแล้วไม่อยากได้ body fat ก็บริจาคให้แอมได้เหมือนกัน <laughs> ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ โอเค ย้ำราคากันอีกรอบนึงนะคะ ราคาของตัว Huawei นะคะ วาย เก้า สองพันสิบแปด เครื่องนี้ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็สำหรับรีวิวฉบับเต็มเนี่ย รอติดตามชมกันได้ที่ช่องของเรานะคะ SPECPHONE วันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วก็อยากรู้เรื่องไหน คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย